โอ้โหเลยเนี่ยเข้าเลยอ่ะดึงพุดเข้าเลย
อืม ถ้าขาดที่ไหนแย่เลยนะ
ใช่
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เออ
แต่ถ้าไม่เห็นตัวก็ไม่เป็นไร
ดีดีนะเบ็ดใหญ่ดีนะเบ็ดใหญ่
อืมยี่เบ็ดใหญ่ดึงได้
โอ้ อะไรของโอ้
ฮะ
โหมันวิ่งตาม
ใช่เลยใช่เลยใช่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 นี่ของแพงโอ
เร็วเร็วเร็ว้
ย
เร็ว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 
เร็วเร็วว่าแล้วว่ะ
โอ้ย
เร็ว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 
ใหญ่ด้วย
โอ้ยเงี้ยเงี้ยกุศลกุศล เงี้ยเงี้ยโอ้
โอ้ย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 
ย
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้
มันขึ้นมาอย่างเงี้ย อ้าว โอ้ย
โอ้ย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 
ตัวข้างล่างอะ
ตัวข้างล่างไม่สน
เอ้ยเฮียมันจะตายก่อน
เนี่ยผมเสียวครับเนี่ย
เอาไปไปเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลังก็ได้
อ่าอ่า
ครับนะครับ ครับผมเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ นะครับวันนี้เราก็จะออกไปหาปลากับข้าวเหมือนทุกๆครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ หมายใกล้ๆบ้านนะครับ นี่ก็จะมาอยู่ สามท่านแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งนะครับแล้วติดตามกันกันไปนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ
โอ้ยมีเถียงโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เถียง
ยมีเถียงมีเถียง
เฮ้ยอุ้ย
เถียงไม่เถียง
จานไปวิ่งนะเพราะว่าลูก
มีเถียงมีเถียงไม่รู้อะไรมีเถียงอ่ะ โอ้ยพอจะขึ้นจะขึ้นมีเถียง
สวิงสวิงสวิง แม่คิดว่าน่าจะใช้สวิงแล้วลูก
มีเถียงไม่รู้อะไรอ่ะ
หนักไหมอ่ะ
เอาเรื่องอยู่ครับนิดนึง
เฮ้ย อะไรวะไอ้ไอ้กุศลาใช้เลยใช้เลยใช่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 นี่ของแพงโอ
เร็วเร็วเร็ว้
ย
เร็ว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 
เร็วเร็วว่าแล้วว่ะ
โอ้ย
เร็ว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 
ใหญ่ด้วย
โอ้ยเงี้ยเงี้ยกุศลกุศล เงี้ยเงี้ยโอ้
โอ้ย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 
ย
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้
มันขึ้นมาอย่างเงี้ย อ้า
โอ้
ว
ตัวนี้
ย
โอ้ยตัวเป็นกิโล
โลสองพัน
โอ้ยตัวเป็นโลตัวเป็นโล้
โอ ย
โคตรใหญ่อ่ะ
ตัวนี้โลสองพันน่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยไอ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 นั่นจับพาเจ้าดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย
โหตัวโคตรใหญ่อะพ่อ
ว่าแล้วกินอย่างนี้จะตายงี้นะไปเป็นกุศลาด อย่างเงี้ยเอาไปใกล้ใกล้ไกลหน่อยไกลๆหน่อย
เดี๋ยวมันโดดแล้วอ่ะ
นี่เงี้ยเอาไปไกลๆหน่อยเงี้ยเอาไปไกลๆหน่อย
เฮ้ยตัวนี้สองพัน
โอ้โหสบายไป
กูสบายแล้ววันนี้กูรอดแล้วเมียกูไม่ด่าแล้ว
โอ้ตัวเป็นกิโล
โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ย
ย เฮียอย่าเล่นอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
เฮียไปนู่นเข้าไปกลางลำไป เอออย่าเข้าไปกลางลำนะครับเละแล้วครับงานนี้
เละแล้วครับเละเละเละ
เละแล้วครับ อ่าเละแล้วครับ
เละแล้วครับเละเละเลย
โอ้ย นี่มาเฮีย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 ขังไว้นู่นเลย
อืม
เฮีย
บอกแล้วครับ
อ่าเอาเฮีย
เดี๋ยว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  แป๊บแป๊บ
ตั้งตั้งท่าดีๆนะตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันโดดนะว่ะ
เออ เฮียตั้งท่าดีๆ โอ้ย
โอ้ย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 
ไอตัวข้างล่างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวข้างล่างไม่สน
เออเฮียมันจะตายก่อน
เนี่ยผมเสียวครับเนี่ย
เอาปล่อยลงไปเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลังก็ได้
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหปล่อยลงไปเลยเปิดห้องเลยเปิดห้องเลย ครับเปิดห้องเลย นะครับเออเอาลงก่อนโอ้ยรอดตายแล้ว
เอาไปลงไปก่อน ตายไหม
รอดแล้วรอดแล้วให้มันอยู่ในนั้นก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลัง
ลอย
ได้ท้องของแล้ว
อืม ไม่ใช่ว่าเอาเอาขึ้นมาถ่ายรูปเสร็จแล้วโยนลงน้ำป๋อมผมผมโดนแล้ว
กระโดดเลย
ครับ เออให้ว่ายอยู่นั้นแหละครับโอ
ไม่ตายไม่ตายว่ายแล้วว่ายแล้ว
้ยโอ้
ว้าวเย
กินจะตาย
้
กินจะตายนี่ไงเป็นไงครับความรู้สึก
รู้สึกว่าวันนี้สุดยอดครับคุ้มแล้วเมียไม่ด่าแล้วกลับบ้าน
โอ้ยสบายแล้ว
ด่าแล้วกลับบ้าน
โอ้ยสบายแล้วสองพันบาท
เออสบายแล้วสบายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยใสเป็นโลอย่างงี้งามโอ
โอ้ ย้
ย
โคตรอ้วนอะ
โอ
เออ้
ย
มากินจะตายนี่เหมือนเหมือนที่กูตลาดแล้วกินกดกดดังๆกดกดดัง
โอ้ เฮียบอกแล้วไม่ต้องไปไหนหน้าบ้าน
ๆเรื่องทางบ้าน
ของดีอยู่หน้าบ้านครับไม่ต้องไปไกล
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
แหม
โอ้สบาย
ออกไปทำไมเมื่อยโอ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเมื่อวานวะการวะ
โอ้
โอ้
อ๋อ
ยิงใหญ่กว่าเมื่อวานเยอะ
ย
ตัวใหญ่กว่าเมื่อวาน
เลย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาครับรอลุ้นกันต่อ
ครับหาง่ายหยิบเอาปะโถ
เอ๊ะ เอาสวิงเลยอ่ะ โอ้ยเก๋าเก๋าเก๋า
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ ย เฮ้ยสวยสวย
เฮ้ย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 
ชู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  ชูว้าวเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเลยนะครับอ่า
ปล่อยลงหม้อฮะตัวนี้
ปล่อยลงมาโอ้เออไซส์นี้สวยสวย
ปล่อยลงหม้อ ใส่นี้ใส่นี้ค่อยหน้าหน่อย
อ่า อันนี้น้ำหยุดแล้วครับน้ำจะขึ้นแล้วครับ เอ๊ะเฮียตบปากโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
อืมดื้อนะแม่
เออนี่เนี่ยเอาให้ร้องนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยให้แรงๆให้ดังตับอ่ะ
จะมาทิ่มนะ
<laughs> สวยๆครับไซส์นี้สวยนะ
งาม
แกกำลังกินเลย
แหมเออนึ่งมะนาวปลาจานอย่างเงี้ยแหละ
อือ
ชอบ
ไม่แย่งเนาะ
อืม
ไม่โดนเนาะ
ใหญ่ตัวใหญ่สวิงแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยเอาโดน
แล้วเว้ยมาแล้วเว้ยฝูงมาแล้วเว้ย
โดน โดนกี่ตัวผมสามตัว สามตัวสามตัว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
นี่สามตัวสามตัว
พี่ปลา ปลาใครอ่ะ
มาใครมาใครอ่ะ
ปลาใครอ่ะ
โอ้โห
สามตัวครับ เออกินอย่างนี้หน่อยเอาสอง
โอ้ ยโอ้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 ย
สายบัวอีกเอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยอยู่ได้ไง
ไม่อยู่ใช่ดูเลยเขาไปข้ามหน้าข้ามตากันไปได้แต่ลงไปเหมือนกันเนี่ย
เออ โดน
เอาปู่มาแล้วไงลงเร็วลงเร็วลงเร็วลง
ไม่เอียถ้าถ้าเบ็ดเล็กกว่านั้นอีกหน่อยมันจะเฉียบมากกว่านั้นอีก อ่า เฮียหวังเลี้ยวล่อแต่ปลาเก๋าปลาเก๋าปากกว้างไง เผื่อฟุกเผื่อฟุกนี่เก๋านี่
นี่นี่
คนเก๋าอยู่นี่
โอ้ย เลยอ่ะ
เออ
เก่ามันต้องอย่างนี้
เขาได้สองตัวแล้วสายบัว
อ่า
เฮียก็เสริมไปนี่ยังไงก็รอดแล้วล่ะ
ลอยแล้ว สบายแล้ว
<laughs> รอดแล้วทางบ้านรอดแล้วบอก
เดี๋ยวโดนอีกนานโอ้
นั่งใจเย็นแล้วผมอะ
ขึ้นหิ้งแล้วอะ
ฮะ
เฮียทำงานเฮียต้องทำงานต่อไป <laughs> เขาขึ้นหิ้งแล้วเขารอเราอยู่บนนู่นแล้ว
ขึ้นแท่นขึ้นแท่น
เออ
โอ้เดี๋ยว
เออ
เออ เราต้องทำงานให้หนัก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านี่โดดถีบแม่ให้ลงหิ้งร่วงจากหิ้งเลย
<laughs>
เฮ้ยยังไงก็ต้องหายแพงกว่าผมนะผมสองขึ้นหลักสองพันไปแล้วนะ
เออ
เออ
ตัวเดียวเขาก็น็อกไปแล้วอ่ะ
เออไม่ได้มกครับอะไรครับอะไรครับ
โดนยังเนี่ย โดนยัง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
สวยสวยสวย
สวยครับของ
เออ สวยเอ้ยเอาดิ เอา ผมเอานะ เอา
ว้าย
โอ้ยติดกวางเอา ไปเลย
อะไรเนี่ย
ไปเลย
โอ้ยเกิน
ขาด โอ้ย อ่า
อ้าวเรียบร้อย
อัตโนมัติ
น่าจะโอมั้ง
อ่าหนูไปเลยลูกไปเลยครับไปเลยครับ
ซูซี่หลุดปะ อืมกล้องมันสะเทือนเนี่ยแล้วคนดูตาลาย
ไลน์แล้วเหรอ
ลงปุ๊บสอดปั๊บ ลงปุ๊บสอดปั๊บ
ไอเดียกันดูดิ เหลือเปลว
ไปทางไหน กินอยู่กินอยู่กินอยู่
ไปลูก
กินอยู่กินอยู่
โอ้โห อะไรพี่เบสเขาลงกันโคมโคมเลย
กูแต่เรือนเบี่ยงหนีอย่างเดียวกินอยู่กินอยู่
กินอยู่กินอยู่กินอยู่
เฮียอย่ามองหน้าอย่างนั้นดิ นี่แหละ อุ้ยกินปุ๊บ
โอ้โหเหยื่อหมดกู
ดอกปุ๊บกินปั๊บ
จบละ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เหยื่อกูหมดแล้วเหยื่อ
เขียวเจียวเฮียอย่าเกเรผมเอาขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวปลาผมหลุดเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อะไรเนี่ยมาเกเรอีกเนี่ย
อะไรเนี่ย เหยื่อหมดด้วยไปพานชาวบ้านเขาอีก
เฮ้ยเอาลงก่อน
เอ้ย จะเดินมาเลยตอนนี้ เออ
เออแล้วจะขวางคันทำไม
นู่นน่ะ โอ้โหหลุดไปแล้ว
ไปละหลุดเลย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย มันกันจัง
โอ้ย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 
ว่ายน้ำเข้าฝั่งละ
โอ้ย
เอาครับมีจะว่ายน้ำเข้าฝั่งนะครับเก๋า มันดื้อหน่อยเดียวแล้วหยุดแล้วนะ เก๋าเหรอวะ
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่เปล่าอะไรตุ๊ด
ปลาเก๋ากุศลาวะ
สวิงไหมสวิงไหม
เฮ้ยมันแถแล้ว
หรือเปล่า
ฮะ
เหรียญหรือเปล่า
เออหางบ่วง
หางบัว
กินกินแล้วเบาๆกินกินแล้วเบาๆอึ๊บ มาเหอะบ่วงก็บ่วงกับตัวใหญ่ๆชอบ อ๋อ
ปวดนะ
ตอนนี้อะไรก็ได้
ถ้า ถ้ากุศลาขึ้นมาก็ปล่อยนะเรามาตกปลาเหลืองนะ
เอาละปล่อยไปแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยตายห่ามัน
เอ้ยหลุดจริงๆด้วย
ว่าไม่ได้เลย
ตายแล้วโอ้ยกินในคันโกง เฮ้ยกินคันนี้แทนนะ กินคันนี้แทนนะ
ไหนแล้วหลุดไปติดคันอย่างที่
เรียบร้อย
ร้อย
เอ้ยมันกินยังไงของมันวะป่าอ๋อมันกินสวน กินแล้ววิ่งตาม มันไม่ทันแล้วก็หลุดอีก โอ้ยเนาะ
โอ้โหพุทธเลยเนี่ยเข้าเลยอ่ะดึงพุทธเข้าเลย
อืม ถ้าขาดเสียดายแย่เลยนะ
ใช่
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เออ
แต่ถ้าไม่เห็นตัวก็ไม่เป็นไร
ดีดีนะเบ็ดใหญ่ดีนะเบ็ดใหญ่
อืมนี่เบ็ดใหญ่ดึงได้
โอ้ อะไรของโอ้
ฮะ
โหมันวิ่งตามนี่หว่า
ฮะ
ปลามันว่ายสวนขึ้น
อยู่วะ
อยู่อยู่ครับแหมตอนแรกเบาใจหายเลย
ส่วนขึ้นหน่อย
สวนขึ้นครับมันสวน
เออ แหมไม่มาเยือนหน้าบ้านมันก็ไม่เอานะ
อ่า
ก็ ถือไว้หน่อยเดี๋ยวเราจะไปเอานี่
เคาะ เคาะประตูไปเลยก๊อกก๊อกติดก๊อกก๊อกติดเออเรียบร้อย
อืม อืม ถ้าก๊อกก๊อกไหนโดนมากระทืบก็เรียบร้อยไปนะ ของผมเรียบร้อยไปแล้วอ่ะ โอ้ยแหมนึกว่าจะหลุดรอดไปได้ ติดโดนมากระทืบซะหงายเงิบเลย
โดนมันปิดประตูจีแมวไปแน่นเลย โดนปิดประตูจีแมวไปแน่นเลย
อืม เถียงเถียงมีเถียงมีเถียง
มีเถียงมีเถียง
ไม่ใช่ไปเกี่ยวของเฮียเขาอีกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาครับปลา
ตายแน่นอน
ปลาครับ มั่นใจมั่นใจ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเนาะ
อ่าครับ
เออ ล่อ
เกี่ยวกันเองสนุกมาก
ล่อ เออล่อสองสองขาชี้ฟ้าเลย
หงายท้องเลย
เออ มาดูครับมาดูครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะแต่ว่ามันเถียง
เงียบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สวิงสวิง
สวิงหน่อยครับสวิงหน่อยครับ
สวิง สวิงอยู่ไหน
สวิงหน่อยครับ
สวิง การอยู่บนหัวนี่ลูกข้างหลัง
แล้วเนอะ เก็บไปแล้วไง
อืมเออไม่กล้ายกกลัวเบ็ดมันลา
ขี้นกขี้นก ขี้นกขี้นก ขี้นกครับผม
ซอยซอยซอยวายอ่ะยกตามเงี้ยยกตาม
อ้าว ครับ โอ้ย
เขาเล่นอะไรของเขาไม่รู้เนี่ย
อืม
นะ
ขอเก่าได้ขี้นกอืม จะไหวไหมเนี่ย วันนี้เล่นแต่ของใหญ่ไว้ตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วอย่าเพิ่งนะปลายังไม่ทันได้ตายกระโดดลงน้ำได้นะ
<laughs> ไว้ตายแล้ว เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอ่ะ
วิตายแล้ววิตายแล้ว
มันยังไม่ตายดิ
วิตายแล้ว
ยังไงเงี้ยฝั่งนู้นมันยังไงติดอีกอะ ฮะ ติดอีกอะ อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้อะไรคือไม่รู้ อะไรคือไม่รู้ครับพี่
นี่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 ต้องอย่างนี้นี่
อะไรคือไม่รู้
เอ้ยต้องอย่างนี้นี่
นี่มันต้องอย่างนี้ อืมอะไรคือไม่รู้
เนี่ยมันดื้อๆมึนๆนะ
อืม แม่
อืม เดี๋ยว
ขบวนสุดท้ายขบวนสุดท้ายครับเร่งหน่อยฮะ
<laughs>
ขบวนสุดท้าย
ไอ้คันคันคัน เออเนื้อเนื้อ
โอเค
อย่าเสียงดังนี่ฝั่งทางนู้นนะปลดยังไม่หมดเลย เอาลูกเอา <laughs> เออ ยังไม่หมดเลยโอ้ยโอ้ยอะไรไม่รู้
โอ้ยเมื่อกี้โอ้ยอะไรเบ็ดเกี่ยวมือเปล่า
โอ้ย เออฮะ
เบ็ดเกี่ยวมือเปล่าโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ร้องร้องไปแลแลได้อารมณ์เหลือเกินซิดอ้าซิดอ้าอยู่น่ะ
ลุงไม่เสียวไอ้ตัวไหนลุงเสียวไอ้ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวค่อยวางข้างบนก็ได้ครับ
นี่ต้องอย่างนี้
อืม
โคตรอ้วน
ของแพงครับ
ตัวเดียวคุ้มเลยโอ
ตัวเดียวคุ้มตัวเดีย้วคุ้ม
โหยก ฟันคมนะเฮียนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวร้อย
ตายแน่นะ ตายแน่แล้วนะน้องนะ
ตายแน่ตายแน่
ตัวเป็นกิโลครับ
ก็อันนี้เขาตกมาได้เหรอ อ๋อ
โอเค ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่มันติดไอ้นี่มา
ปลาอะไรขึ้นเหรอ
โอเคครับ
ครับผม
โอ้ย
อ้วนปัดเลย
เอาทอด
อืม
ทอดให้แมวเนาะ
อืมกินเองนี่แหละครับ
อ้าวเหรอนึกว่าจะเอาไปทอดให้แมว
อืมสุดยอด
โอ้โห บอกอย่างเงี้ยบอกว่าได้แล้วตัวนี้สองพันครับผม
โคตรอ้วนอะวะ เนี่ย
เออ
ใหญ่มาก
ตัวเป็นกิโลอ่ะ
หนึ่งกิโล
ปกติแทบไม่ถึงกิโล
เออ โลมันน่าจะได้มั้งเฮียนะ
ผมว่าได้
ได้
ผมว่าได้
นะ
ขาดไปหน่อย
ได้ ครับตัวตัวดูดิ
กว่า
อืม
เล็กจะที่ไหนอ่ะ
โลกว่า
วันนั้นได้ตัวโลโลตัวนิดเดียวเอง
อืม
มันแน่นนะเฮียนะ
เมื่อวานได้ไปสองตัวพอ
โอ้โห
อืม
คำแล้วคำอีก
รูปแล้วรูปอีก
คำแล้วคำอีกดูดิ
แน่น แน่นเลยอะ
เออ ถังนู้นมั่ง
ไปไป ทางนี้มั่งทางนี้มั่งเจ้านู้นมั่ง
อืม
เฮ้ย ใครเอาไอ้หัวโขนขึ้นมาเนี่ยพ่อ
ฮะ อ้าว
ใครเอาไอ้โขนขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่ทันได้ตายอย่างเงี้ยเอาปลานี่ขึ้นมาได้ไงอ่ะ เอาครีมมาจับเอาครีมมาจับ
โอ้ให้ตายเถอะ
ฮะ ไม่ใช่ไอตัวนี้เอาไม่ได้
โอ้ยเกือบตาย
โอ้ยไม่โดนทิ่มบุญแค่ไหนแล้วน่ะ
มันเอาผ้าจับ
ฮะ
เอาผ้าจับ
เนี่ยจำไว้เลยนะไม่ได้นะครับไปตกที่ไหนก็ช่างอย่านะ
ไหนตัวไหนครับ
โอ้โห
นี่ไอ้ยักษ์หัวโขนนี่มันตายยังลูกระวัง
ตายแล้ว
นี่ นี่ครับ อันตรายนะครับ มันไม่ใช่ปลาเก๋ามันเก๋าเหมือนกันเก๋าหินเขาเรียกไอ้ยักษ์หัวโขนครับ
มีพิษเหรอครับ
ดูหนามทั้งตัวเลยอะ
มีพิษนะครับไปตกที่ไหนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันนะ
หนามทั้งตัวเลย
โอ้ย นี่นะครับเนี่ย นะครับ โดนเข้าไปแล้วโหดูหน้าดิเฮียจะกินมันลงเหรอ มันไม่ใช่ปลากินนะครับปลาเขาเรียกน่ะที่ผมอ่าว่าอยู่ในไอ้คลิปบ่อยๆอ่ะปันปลามีพิษนะครับ โดนเข้าไปแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าเลยนะ นี่ครับโอ้โหเฮียเขาขึ้นมาเอ้ยผมพลาดพลาดตอนไหนวะไปดูตอนไหนวะเนี่ย
เออหนูก็ยังไม่เห็น
ธรรมดาผมต้องเห็นดิ เฮียไปเอาตอนไหน
ขึ้นตอนหลังแล้วสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
สุดท้ายเลยอะ
เฮียอย่าเอาอีกนะ แบบนี้นะครับ อันนี้จริงๆนะไม่ใช่เล่นนะ ดูดิหนามทั้งตัวนะครับ ไปโดนตำเข้าไปนี่ครับคีบหลังมันนี่ทั้งตัวก็ว่าได้ครับ ตรงไหนที่มันทิ่มได้อะนะครับ โอ้ยเนาะ เฮียเขาไม่รู้นะครับบอกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ท่านไหนตกตาตกปลามือใหม่แนวหินนะครับอันตรายนะครับปลาชนิดอย่าไปยุ่งกับมันนะครับโดนเข้าไปแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าแน่นอน โอ้ย
ร้ายแรง
เฮียโชคดีนะเนี่ยเฮียใช้ผ้าจับเหรอ
ผ้าจับผ้าจับ
โอ้ย ถ้าจับแบบปลาเหลืองแล้วตับเข้าไปเลยน่ะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายมากมาก อืมไม่เป็นไรคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด อ้าวเมื่อกี้เราตกคนเดียวยังไงได้เป็นตะกร้านะน่ะ เงี้ยอะไรอีก
หาดูมันมีหลงไหม
อ๋อโอเคโอเคครับไป ไปไปเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกันข้างบน
นั่นไงมดแดงไปแล้ว
อืม เอาเงี้ยขึ้นไปแล้วเหรอ
นั่นไงวางอยู่ด้วยกัน
โชว์เก๋าอะ
ไปต่อไปได้นะ เก๋านะครับอืม โชว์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 
ต้องโชว์
โชว์ไปโชว์ตัวนั้นเลยลูกโชว์เออ นะครับ ปลาเก๋า
โชว์ของแพง
โอ้โหโชว์ของแพงเอายังยองไหมยังยองไหม
แดงเลยอ่ะ
เออรถ เขียว
โชว์ของแพง
นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ
แล้วก็โชว์คู่
โอ้โหไอ
อืมโชว์คู่
เอาอยู่คนเดียวนะ
โอ้ พุงปี๊ดเลยพุงปี๊ดเลย
อืม โอเคนะครับ เป็นไงครับทริปแรกเนี่ย
โอ้โหสุดยอดครับ
ที่เจอกัน
นี่
เนาะ
ที่ตามหา
โอ้
ตามหาไอ้นี่ครับเนี่ย สุดยอด
จบแดง
จะชวนจะชวนผมเข้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วครับตั้งแต่ได้ตัวแรกแล้วนะครับ
คือถ้าได้ตัวนี้แม่บ้านจบครับ จบเลยครับ
เขาบอกว่ารอดแล้ว
รอดแล้วครับผมรอด
<laughs>
ผมรอดครับ
เออพอสนุกสนานนะเฮียนะ
โอเคครับผม
เด็บแนมกันไปนะครับ ยังไงก็
ใหญ่กว่าในกระชังอีกครับพ่อ
เออ นะครับมีมาแค่นี้แหละครับสนุกสนานเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ บายครับผม